อ๋ออ้าวยกเลยครับผมยกเลยสองมือเลยจ้า โอ้โหนะฮะ อยู่บนยอดเขาเลยนะฮะตอนนี้โอ้ เขาเรียกว่าเขาคอม้านะฮะโอ้พอจะเดินขึ้นมาได้มาสักครู่นี้เท้ากันแทบบวม แต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังเดินธุดงค์ต่อเนื่องนะฮะ แดดเปรี้ยงๆนี่เหงื่อนี่ ต้องสังเกตเห็นว่าบริเวณจีวรนี่เหงื่อท่วมเลยนะฮะ อ่ายกสองมือเลยครับประเคนสองมือเลยแหมน้ำดื่มฮะน้ำหวานน้ำปานะนมขนมมีกันหมดเลยโอ้ แหมเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยโชคดีมากนะฮะเพราะว่าอยู่ในเส้นทาง หลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางธุดงค์นะฮะก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะหลายคนหลายท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณเขาคอม้านะฮะโอ้โหนี่คุณพ่อมายืนรออยู่ โอ้อ้าวคุณพ่อยกมืออนุโมทนาเลยนะพ่อนะจะไร้แข็งแรง อ้าวโอ้อ้าว
คุยยากงี้นะฮะ
อย่าอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางทางเดินท่าน ขวางทางไม่ได้ <laughs> แม่ มันนั่งขวางทางเดินธุดงค์ซะแล้ว ตกใจจัดพอเห็นหลวงตามานั่งนิ่งเลยนั่งขวางทางเลยนะฮะแม่อ้าวก็เป็นบรรยากาศที่โอ้นี่ฮะมีดอกไม้พวงมาลัยมาถวายกัน โอ้อ่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณเขาคอม้านะท่านผู้ชมฮะ แล้วนี่โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ โอ้ มาฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งกันอยู่นี่สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลย โอ้นี่ฮะเดี๋ยวต้องดูเป็นตัวอย่างกันหน่อยนะฮะนี่หลายคนเนี่ยผู้ใหญ่มาสักครู่นี้ผ่านมาก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันโอ้ต้องวิ่งเอาหน้ากากอนามัยมาแจกให้กันโอ้โห นี่ฮะมานั่งรอสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีเลยแม่ชื่นชมจริงๆนะฮะ โอ้โหนี่เอานมมาถวายด้วยเดี๋ยวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าของต่างๆที่นำมาถวายเนี่ยเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นก็จะนำไปตั้งโรงทานนะฮะ ไม่ได้เอาไปไหนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่ โอ้พี่น้อง นะฮะชาวจังหวัดพิษณุโลกนะฮะศรัทธากันเยอะจริงๆและอยู่กันในเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะ วันนี้ใครที่รับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็จะเห็นภาพบรรยากาศสดๆแบบนี้ โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะและนี่ข้างหน้านี่ก็มีคุณพี่ชาลีจากจังหวัดน่านเลยนะพี่ สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ขณะนี้เนี่ยผมยืนอยู่บริเวณบนเขาคอม้านะครับยังอยู่บริเวณเขตบ้านตีนตก แหมต้องบอกว่าเขาคอม้านี่ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี่เป็นจุดที่สูงสุดเลยนะฮะ และขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านกำลังจะเดินธุดงค์นะครับขึ้นมาอยู่บนบริเวณ ยอดเขาตีนตกนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่เขต อำเภอชาติการฮะเขตตัวอำเภอนะฮะมุ่งหน้าสู่ตัวอำเภอ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอชาติการเช่นกันแล้วบริเวณบนยอดเขาตีน บนยอดเขาคอม้านะฮะเขตบ้านตีนตกเนี่ยโอ้ประชาชนเนี่ยมารอกันนะครับประมาณกว่าสองร้อยกว่าคนนะฮะจะเห็นว่าโอ้โหยาวไปนะฮะตลอดเส้นทางเลยนะฮะ ผมก็กำลังมาดักรออยู่นะฮะบริเวณบนยอดเขา คอม้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะฮะบรรยากาศกัน นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีฮะวันอังคารที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังอยู่กันกับเพจทั่วไทยนิวนะฮะแล้วก็อีกหลายๆเพจที่นำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้ นะครับรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์ต่างๆแม่และนี่ฮะประชาชนเนี่ยพอทราบว่าหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเดินธุดงค์ขึ้นมานะครับก็แหม่หลบจากที่ร่ม มาอยู่ริมถนนกันเลยฮะวสอง ทราบทราบ มาสักครู่นี้ก็นะฮะเจ้าหน้าที่รถในขบวนก็วิทยุแจ้งมาบอกว่า หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะกำลัง เดินธุดงค์นะฮะ เข้าสู่โค้งขวามือโค้งขวามือเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็จะขึ้นมามุ่งตรงมาสู่บริเวณยอดเขาแล้วนะฮะก็ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าเขาคอม้านะฮะแหมบรรยากาศนี่ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหลบล่มงานอยู่ตอนนี้เนี่ยพอรู้ว่ากำลังจะขึ้นมานะฮะก็มานั่งรอตากแดดกันหลายคนนะฮะมานั่งรอกันประมาณสามชั่วโมงนะฮะบางคนก็มานั่งรอกันสองชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะฮะสอบถามนี่โอ้โหสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย แม่เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆฮะแม่ ผู้ใหญ่หลายคนนี่นะไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อ้างว่าลืมนะฮะแต่นี่เด็กนะฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยโอ้เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนี่นั่งกลางร่มกันอยู่นะฮะตอนนี้ โอ้เอ้าสวัสดีครับคุณแม่ มานั่งนานหรือยังจ๊ะเนี่ย
สองชั่วโมงแล้วจ้ะ
สองชั่วโมงแล้วโอ้ไม่เป็นไรยังไม่สามชั่วโมงเลย
เรา save หลวงตาเรา save หลวงตา
<laughs> เออจะมาแล้วจะมาแล้ว
เรา save หลวงตา
งานเดินท่านเดินขึ้นเขามาแล้วเนี่ยโอ้จะถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปดูฮะบรรยากาศข้างหน้าแม่ต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรอกันเยอะจริงๆนะฮะนำผ้าขาวมงขาวม้ามาปูกันนะฮะเดี๋ยวให้หลวงตาเหยียบย่ำนะครับเพื่อที่เป็นสิริมงคล โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะฮะภาพบรรยากาศนะฮะบนบริเวณเขาคอม้าเนี่ย คนเนี่ยนั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาจริงๆโอ้นี่ไม่มีที่จะให้เดินลงไปข้างล่างเลยนะฮะ โอ้โห ภาพบรรยากาศนี่งดงามจริงๆ โอ้ จำได้จำได้ เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนลูกพี่โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมากแม่มาช่วยกันนะฮะนี่น้องๆนะครับพี่ๆของหน่วยกู้ภัยอ่าปราสาทบุญญาสถานฮะหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกตัวน้อยก็มาด้วยโอ้ แน่นอนจริงๆมีวิทยุมีหมวกใส่มาด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาช่วยกันเป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นฮะวันนี้ โอ้อ้าวก็ขอบคุณฮะหน่วยกู้ภัยจากหลายๆหน่วยนะฮะมาช่วยกันโอ้เป็นภาพที่งดงามจริงๆฮะวันนี้ อ่าแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ สิบหนึ่งนาฬิกาเจ็ดนาทีฮะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านเดินขึ้นมาบนยอดเขาคอม้าแล้วนะฮะ โอ้ต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัด พิษณุโลกนะฮะในเขตของอำเภอชาติการเนี่ยโอ้ เข้มแข็งจริงๆแล้วนี่ฮะเป็นโอ้โหฮะนำอะไรฮะเนี่ยมาแจกครับเนี่ย หน้ากากอนามัยครับเดินแจกอยู่ใครไม่มีก็ให้เขาใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณมากฮะอ้าวเชิญเลยครับผมมาเยี่ยมจริงๆ นะฮะ โอ้ หลายคนหลายท่านนะฮะมานั่งรอกันประมาณ สองสาม ชั่วโมงอ้าวเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะฮะท่านผู้ชม อ๋ออ้าวยกเลยครับผมยกเลยสองมือเลยจ้า โอ้โห นะฮะ อยู่บนยอดเขาเลยนะฮะตอนนี้โอ้ เขาเรียกว่าเขาคอม้านะฮะโอ้พอจะเดินขึ้นมาได้มาสักครู่นี้เท้ากันแทบบวม แต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังเดินธุดงค์ต่อเนื่องนะฮะ แดดเปรี้ยงๆนี่เหงื่อนี่ ต้องสังเกตเห็นว่าบริเวณจีวรนี่เหงื่อท่วมเลยนะฮะ อ่ายกสองมือเลยครับประเคนสองมือเลยแหมน้ำดื่มนะฮะน้ำหวานน้ำปานะนมขนมมีกันหมดเลยโอ้ แหมเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะฮะพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยโชคดีมากนะฮะเพราะว่าอยู่ในเส้นทาง หลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางธุดงค์นะฮะก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะฮะหลายคนหลายท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทางนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณเขาคอม้านะฮะโอ้โหนี่คุณพ่อมายืนรออยู่ โอ้อ้าวคุณพ่อยกมืออนุโมทนาเลยนะพ่อนะจะไร้แข็งแรง อ้าวโอ้อ้าว
คุยยากงี้นะฮะ
อย่าอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางทางเดินท่าน ขวางทางไม่ได้ <laughs> แม่ มันนั่งขวางทางเดินธุดงค์ซะแล้ว ตกใจจัดพอเห็นหลวงตามานั่งนิ่งเลยนั่งขวางทางเลยนะฮะแม่อ้าวก็เป็นบรรยากาศที่โอ้นี่ฮะมีดอกไม้พวงมาลัยมาถวายกัน โอ้อ่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ อ่านี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณเขาคอม้านะท่านผู้ชมฮะ แล้วนี่โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ โอ้ มาฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งกันอยู่นี่สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลย โอ้นี่ฮะเดี๋ยวต้องดูเป็นตัวอย่างกันหน่อยนะฮะนี่หลายคนเนี่ยผู้ใหญ่มาสักครู่นี้ผ่านมาก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันโอ้ต้องวิ่งเอาหน้ากากอนามัยมาแจกให้กันโอ้โห นี่ฮะมานั่งรอสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีเลยแม่ชื่นชมจริงๆนะฮะ โอ้โหนี่เอานมมาถวายด้วยเดี๋ยวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าของต่างๆที่นำมาถวายเนี่ยเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นก็จะนำไปตั้งโรงทานนะฮะ ไม่ได้เอาไปไหนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่ โอ้พี่น้อง นะฮะชาวจังหวัดพิษณุโลกนะฮะศรัทธากันเยอะจริงๆและอยู่กันในเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะ วันนี้ใครที่รับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็จะเห็นภาพบรรยากาศสดๆแบบนี้ โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะและนี่ข้างหน้านี่ก็มีคุณพี่ชาลีจากจังหวัดน่านเลยนะนี่เดินมาจากจังหวัดน่านนะมาเป็นจิตอาสาถือลำโพงนะแล้วก็คอยประกาศนำหน้าอยู่ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีจิตอาสาฮะตลอดทางเลยนะฮะมากวาดถนนมั่งมาเดินประกาศมั่งนะฮะนี่ใส่ชุดขาวอยู่ข้างหน้าก็คอยประกาศบอกข้อห้ามกันว่าห้ามอะไรยังไงนี่โอ้โหไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อพวงมาลัยก็ได้อนุโมทนาบุญมากราบไหว้ขอพรก็พอนะนี่เด็กก็ใส่หน้ากากอนามัยโอ้โห เยี่ยมจริงๆนะฮะเอาเด็กน้อยไม่ต้องก็ได้แม่ไม่ต้องเอาพนมมือเลยลูกแล้วพนมมือเลย โอ้ โอ้เอาพนมมือ ไม่ทันแล้วเอาเด็กน้อยเอา นุโมทนาบุญด้วยโอ้ เอาปิดหน่อยปิดหน่อย เออเอาสาธุอ่านี่ฮะก็ป้องกันกันนะฮะ มาแล้วนี่ฮะสุดลูกหูลูกตาเลยบริเวณเขาคอม้านะฮะแล้วรถนี่นะฮะก็มาจอดกราบไหว้ขอพรสวัสดีครับผมแม่ด้วยความศรัทธานะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ฮะ โอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาพี่ฝนสวัสดีฮะแหมคุณพักไม่อยู่นะฮะ เอาโหนี่นั่งกันทำอะไรกันเนี่ยสาวๆไม่ไหวแล้วค่ะโอ้โหอ้าวรถเต็มมาอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะ โอ้นี่ฮะน้ำเดี๋ยวนำไปบริจาคกันเอานี่เมื่อกี้เต็มไปแล้วนี่เหรอไปไหนกันหมดแล้วไปส่งแล้วนะโอ้เยี่ยมจริงๆหน่วยกู้ภัยบูรพา โอ้ฮะนี่ท่านผู้ชมฮะบรรยากาศสดๆบนบริเวณเขาคอม้านะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะวันนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะผมจะเดินไปดูนะฮะ ดูที่ว่าข้างหลังเนี่ยเข้ามาจากไหนยังไงกันนะฮะโอ้เนี่ย มา สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
อยู่ที่ป่าแดงเนี่ยชาติการเนี่ย
ป่าแดงโอ้แล้วมานั่งรอวันนี้เลยมามารอนานยังพี่
เพิ่งมาครับผมก็รถไปจอด
เพิ่งมาพอดีอ่าโชคดีไม่ต้องรอนานเนาะโอ้ เอานี่ฮะโอ้โหเนี่ยมากันทั้งรถยนต์กระบะนะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์โอ้โห นี่ก็ทะเบียนพิจิตรมาไกลเหลือเกิน เอาเดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยนี่ โอ้โห นะฮะนั่งโพกผ้ากันเลยนะฮะ แหมภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยนะมานั่งตากแดดกันนะร้อนเปรี้ยงๆเลยนะฮะ อ้าวสวัสดีครับสวัสดี มาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย
มาจาก
บ้านไหน
ตำบลบ้านดงค่ะ
ตำบลบ้านดงมารอนานหรือยัง
รอนานแล้วค่ะตั้งแต่เช้า
กี่ชั่วโมง
ประมาณสี่ชั่วโมงแล้วมั้ง
สี่ชั่วโมงเลยเหรอโอ้โหแล้วเป็นไงถวายน้ำเมื่อกี้นี้เห็นยกน้ำมาถวาย รู้สึกเป็นยังไงมั่ง
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจโอ้อ้าวเดี๋ยวมาดูคนขับกันหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากหมู่บ้านไหนฮะ
บ้านน้ำทองน้อยค่ะ
โอ้มารอนานยังพี่
มาตั้งแต่เก้าโมงกว่าค่ะ
เก้าโมงกว่าตอนนี้กี่โมงแล้วดูนาฬิกาสิ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ดโมงเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ยใช่ไหมสองชั่วโมงกว่าอ้าวโอเคเฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับพี่
ค่ะ ค่ะ
โอ้ เด็กเล็กน้อยฮะเนี่ยฮะ ลูกเด็กเล็กแดงก็มากันโอ้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีโอ้อ้าวเป็นภาพบรรยากาศนะครับอ้าวหวัดดีคันนี้หน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากไหนฮะคุณพี่
อยู่เออบ้านดงค่ะ
บ้านดงอยู่ไกลไหม
ก็ประมาณน้ำพองประมาณสิบ
อำเภออะไร
ชาติการ
ชาติการจังหวัดอะไร
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกตำบลอะไร
ชาติการค่ะ
ตำบลอะไร
ตำบลบ้านดง
อ้าวเมื่อกี้พูดไม่เหมือนกันเห็นไหมพอถามซ้ำๆงง <laughs> หยอกเฉยๆฮะหยอกอ่ะเดี๋ยวมาดูคนขับหน่อยคนขับหล่อเหลือเกินมาจากไหนฮะเนี่ย
อันนี้เพชรบูรณ์ครับ
มาโอ้โหมาไกลเลยเหรอ
เอามันเขยเขยที่นี่
เป็นเคยบ้านเป็นเคยบ้านนี้
เป็นเกิดปะโทก็อยู่ที่นี่แล้วล่ะปะโทไม่ได้ถามบ้านเกิดถามว่ามาจากไหน
มาจากบ้าน
อยู่ แล้ว
ที่เดียว
ดง
มารอนานยังพี่
ก็เออ
มาก็ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งอะค่ะ
เก้าโมงครึ่งโอ้แล้วทำไมไม่มาตั้งเมื่อวาน น่าจะมาปักปักเต็นท์รออยู่ตรงนี้กันปะโถไปรอที่วัดเลยนะอ้าวเฮงเฮงรวยๆฮะสุขภาพแข็งแรงนะสาธุเป็นบุญหนักหนาคนเดินอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนี่ดูอยู่นะไลฟ์สดอยู่เพจทั่วไทยนิวไม่ได้มาอย่างเราเขาอิจฉาพวกเรากันแย่แล้วนะเอามีอะไรจะฝากบอกผู้ชมทางบ้านไหมอ้าวคนขับพูดหน่อย
ให้
อิ่มบุญค่ะ
เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ
อ่า
ช่วยกันทำทำบุญ
เดี๋ยวหลวงตาเนี่ยจะเดินไปเข้าตัวเมืองชาติการแล้วก็มุ่งหน้าไปอำเภอนครไทยแต่วันนี้จะพักตรงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้ทราบผ่านทางเพจอีกทีใครที่อยู่ในเส้นทางฝากบอกหน่อยเราควรจะมาทำยังไง
มาเป็นสะพานบุญด้วยกันมาถวายน้ำถวาย
นำอะไรมาถวายดี
ถวายน้ำถวาย
น้ำนม
พวงมาลัยให้หลวงตา
อืม
นม
ได้กราบแล้วเมื่อกี้นี้ได้รับพรแล้วรู้สึกเป็นไงมั่ง
อิ่มบุญมากเลยค่ะ
อิ่มบนเดี๋ยวข้าวไม่ต้องกินสามวันเลยนะ <laughs> หุ่นดีเลยทีนี้โอเคครับขอบคุณมากอ้าวเดินทางปลอดภัยอ่าสวัสดีครับทุกคนฮะอ่านี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมฮะบริเวณเขาคอม้าแหมผมนี่อยู่จุดที่สูงที่สุดเลยนะครับของบริเวณเขตอำเภอชาติการนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะฮะ เดี๋ยวผมคงต้องหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะฮะเพื่อไปจัดสถานที่นะครับเดี๋ยวไปหาพี่สุริยาเพื่อจะเตรียมสถานที่นิมนต์ท่านนะฮะให้พักเท้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็จะขออนุญาตนะฮะให้ทาง ลูกศิษย์นะที่ติดตามเนี่ยได้พักทานข้าวเที่ยงกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำหน้าที่ก่อนขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณมากๆสวัสดีฮะ